สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนอีกครั้งหนึ่ง มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิม เปิดคลิปเปิดภาพมาทักทายกันมื้อนี้มาอยู่ที่ทุ่งนาพ่ออุบลกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาหน้าหลังจากที่บ่ได้มาก็โดนพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้ว มื้อนี้ออกมาหน้าให้รถไถเพิ่นมาปรับนาให้ครับพี่น้องมื้อนี้มาเกตนา อ่าไถหุดนาไปให้ครับพี่น้องผมมาไถกบต่อเฟือง ให้เพิ่นมาแต่งคู่คะน้าให้นำครับพี่น้องผม พอดีตอนนี้ก็ ดินใกล้จะแห้งแล้วครับพี่น้องถ้าให้ซ่ากว่านี้มันจะไถบ่เข้าครับพี่น้องผมเลยเลยให้เพิ่นมาไถจักหน่อย อ่ะมาฮอดนากับไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องเพิ่นกำลังเกตนาอยู่ไปเบิ่งนำกันครับผมไป เปิดคลิปเปิดภาพมา มาเบิ่งเพิ่นกำลังเกตนากันครับพี่น้องบ้านนี้ นี่ละพ่ออุบลนี่เพิ่นมาแก้จุดนี่ครับพี่น้องผมเพราะปีที่ผ่านมา งั้นหน้าจุดนี่มันสูงครับพี่น้องผม บ้านนี้เลยเพิ่นมาปรับลงจักหน่อยครับพี่น้อง ปีที่ผ่านมาจุดนี้น้ำบ่ถึงพี่น้องเอ้ยเข้าบ่ได้เลยจุดนี้ไปได้แต่จุดล่างพุ่น พุ่นจุดข้างล่างพุ่นที่ได้เข้า ปีนี้ได้มาแก้ใหม่ครับพี่น้องผมนี่เพิ่นเกตลง หลังจากเกตแล้วก็สิเพิ่นอันไถกบต่อเฟืองให้น้ำครับพี่น้อง ให้เพิ่นแต่งคู่ข้างหน้าให้น้ำพุ่นโอ้นถ้าพุ่นครับพี่น้องผมคู่เพิ่นต่ำนะครับ น้ำบ่ถึง พอน้ำ มาเนี่ยมันล้นออกข้างล่างครับพี่น้องผมมันเลยเพิ่นยกคู่ขึ้นให้นะครับยกคู่ขึ้นให้ นะครับบัดนี้น้ำเพิ่นดันขึ้นมาพี่พ่อบนก็จะมาแต่งน้ำออกทั้งพี่ครับพี่น้องบัดนี้แต่งน้ำออกข้างบนพี่ให้เพิ่นไหลออกข้างบนพี่ครับผม นี่ล่ะจุดนี้เพิ่นสูงแห้ง มันเป็นดินเสียครับพี่น้องหลังจากที่เพิ่นเกตออกแล้วบัดนี้ก็สิเอาฝุ่นมาลงครับพี่น้อง เอาปุ๋ยคอกมาลง นะครับปรับสภาพดินใหม่ นี่แหละที่พ่อบนว่าดินมันเสียมันเสียอยู่จุดนี่แหละครับพี่น้อง ให้เพิ่นเกตออกก่อน อาจจะเกตบ่หลายแล้วครับพี่น้องปีนี้ก็ได้จะเฮ็ดอยู่สองงาน พอเฮ็ดเบิดนานี่ก็บ่ได้แล้วครับพี่น้องผมมันใช้ทุนหลายก็จะมาเฮ็ดอีกแปลงหนึ่งอยู่ทั้งพี่นะครับงานหนึ่งอยู่นี่ มันสูงนะครับมันสูงมุมนี้น้ำบ่ถึง อาจสิเพิ่นปรับคู่ก็น่าคือกันครับพี่น้องปรับคู่จุดล่างพุ่นทั้งพุ่นครับพี่น้องทั้งเขตแดนทั้งพุ่นละ ให้เพิ่นยกขึ้นให้นะครับให้น้ำมันดันมาถึงพี่ ว่าจุดนี้น้ำมันบ่ถึงครับพี่น้องนี่ มันบ่ได้เข้าเลยนะครับ จุดนี้ พี่น้องคือที่เห็นอยู่ในปีที่ผ่านมาพอวนมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ปีนี้ได้มาแก้ใหม่บัดนี้ แก้ไขใหม่อีกลองเบิ่ง ว่าปีที่ผ่านมามาเฮ็ดปีแรกครับพี่น้องบ่ทันรู้จุดอ่อนของเพิ่น มาลองกันใหม่ครับพี่น้องปีนี้ผลสิออกมาแนวใด นะครับ นี่ล่ะเพิ่นกำลัง ปรับแต่งอยู่ครับพี่น้องผม ลองเบิ่งใหม่บัดปีนี้สิได้ผลหรือบ่ได้ผล คอยปรับแต่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องแต่เราจะเฮ็ดทีเดียวเลยมันก็บ่ได้เราต้องใช้ทุนหลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนานี่ก็ได้ ปีที่ผ่านมา มันไปได้เขาจุดล่างครับพี่น้องจุดนี้บ่ได้เลยในปีที่แล้วนี่เนี่ยปีที่ผ่านมานี่ แก้ใหม่ครับพี่น้องบาดนี้ เอาจุดสูงๆนี่ลงไปใส่คู่ข้างหน้าพุ่นละ ดันในพุ่นบานที่ ที่พักน้ำขึ้นมาตั้งพี่ครับพี่น้องพี่ขึ้นมาด้านบนพี่ ให้เพิ่นล้นออกทั้งพี่ครับพี่น้องบานล้นออกทั้งสูงพี่ จังให้เพิ่นไหลลงไปพุ่นไหลอาบลงไปพุ่น ไหลอาบลงไปพุ่นนะครับ ลองเบิ่งใหม่ครับพี่น้องปีนี้สิเป็นแบบใด หลังจากนั้นก็สิเพิ่นไถกบต่อเฟืองให้ครับพี่น้องนี่ต่อเฟืองก็เริ่ม แห้งแล้วนะครับเริ่มแห้งแล้วดินก็เริ่มจะแห้งแล้วครับพี่น้องผม ถ้าซ่าก็นี่มันก็จะบ่ได้ผลนะครับมันจะไถยาก ไถกบไปก่อน ให้เฟืองเพิ่น เปื่อยเน่าอยู่ข้างล่างครับพี่น้องผมเป็นปุ๋ยหมักไปนำนะครับ พอพอวนก็จะเฮ็ดหลายบ่ได้ครับพี่น้องจะแต่งหลายก็บ่ได้เพราะปีนี้จะไปเฮ็ดอีกแปลงหนึ่งอยู่พู้นอยู่หน้าเพื่อนพุ่นเพื่อนว่าสิเฮ็ดอีกแปลงหนึ่ง เสี่ยวกันนะครับเพิ่นว่าสิเฮ็ดอยู่พุ่นอีกแปลงหนึ่งเจ็ดไร่ครับพี่น้อง พอท่านได้ออกไปเบิ่งอยู่ มื้อนี้ว่าสิไปก็บ่ได้ไปดอกมื้อนี้ก็ได้พอดีมาเฮ็ดอยู่นี่ก็คือสิเบิดมื้อแล้วครับพี่น้อง พอแต่งนี่แล้วก็สิไป ไถแต่ว่าไถบ่โดนหรอกครับพี่น้องเพิ่นไถก็คราวเดียว นะครับ นี่ล่ะเอามุมสูงนี่ออก พอปีที่ผ่านมาพอน้ำมามันล้นออกข้างล่างหมดครับพี่น้องน้ำล้นออกพุ่นเบิดเลย มันขึ้นบ่ถึงพี่ครับพี่น้องมันขึ้นมาบ่ถึงพี่ นะครับ บ่ถึงจุดนี้ เพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นก็สิเฮ็ดคูต่ำๆทั้งหมดครับพี่น้องคูมันต่ำนะครับน้ำมันก็ดันขึ้นมาบ่ถึง พอมีน้ำแน่มันก็ดันออกมาพี่เบิดไหลออกพุ่นเบิดนะครับน้ำบ่ถึงบัดนี้ทั้งพี่ก็หญ้าเกิดนะครับ เนี่ยเส้นงานนี่คือกันนี่งานนี่ เสียไปเครื่องงานนี่กันครับพี่น้องไปได้อยู่มุมเดียวนี่มุมเนี่ย เนี่ยมุมล่างนี่ส่วนมุมทั้งพี่เสียเบิดเลยบ่ได้เข้านี่เห็นบ่ คือพ่ออุบลบ่เคยมาถ่ายคลิปนะครับในช่วงเอ่อปีที่ผ่านมาเนี่ยครับพี่น้อง แต่ว่าก็ได้พอสมควรนี่ครับพี่น้องหน้ามันก็หน้ามันก็ หาไรนะครับก็ได้เข้าประมาณ พันกว่าโล นะครับมันก็ถือว่า ตกไร่ละสามร้อยกว่าโลก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องก็มันก็ประมาณนี้ล่ะเฮาเฮ็ดนาพื้นๆนะครับ เต็มที่ก็สามร้อยห้าสิบโลนี่ก็ถือว่าเต็มที่ครับพี่น้องผม แต่ว่าปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเขา ห่วงดีครับพี่น้องห่วงดีเม็ดดี นะครับเม็ดใหญ่เม็ดตรงนี่ผมก็เอานี่ล่ะ เอาน้ำหมักจาก เจ้าของรถไถเพิ่นนี่ล่ะน้ำหมักแหน่ปุ๋ยแหน่ครับผมเพิ่นเฮ็ดนำ เฮ็ดขายนำพอบนก็ซื้อนำเพิ่นนี่ล่ะ มาใส่นะครับ เป็นปุ๋ยสูตรที่เพิ่นผสมขึ้นมาเองครับพี่น้อง ถือว่าได้ผลโอเคครับพี่น้อง ฮวงข้าว ข้าวเม็ดตรงเม็ดใหญ่ดีครับพี่น้องผม ปีนี้ก็สิลองอีกคือเก่า แต่ว่าสิมาแต่งพื้นดินใหม่ครับพี่น้อง มาแต่งพื้นนาใหม่ เพื่อมันได้เพิ่มมาอีก เพราะว่าจุดนี้บ่ได้เข้าเลยเด้ครับพี่น้อง เป็นดินเสีย หลังจากที่ แต่งแล้วนะครับ ช่วงจะลงไฮ่ลงนาบัดก็จะเอาปุ๋ยคอกมาลงครับพี่น้อง สิซื้อนำเพิ่นให้เพิ่นมายายให้นะครับ ยายให้นี่ใส่จุดที่สูงๆนี่ ปรับแต่งดินใหม่ ปรับสภาพดินใหม่ครับพี่น้อง เป็นดินทรายนะครับ เป็นดินทรายเฮาใส่ปุ๋ยมัน ปุ๋ยยูเรียมันบ่ได้ครับพี่น้องผม เจ้าของเก่าเพิ่นใส่ก็ใส่แต่ยูเรีย ยูเรีย ทำให้ดินกระด้างครับพี่น้อง มัน มันบ่ได้ผลนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะปรับให้สภาพดีอีหลีก็คือต้องใส่ปุ๋ยคอกครับพี่น้อง เป็นประเภทมูลขี้งัวขี้ควายหยังก็ว่ากันไปครับพี่น้องผม คือจะปรับสภาพดินก็จะงามดน งามทนนะครับผม ทำให้ดินร่วนซุยนะครับ ข้าวก็ฮากก็จะเดินดีครับพี่น้อง ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยนี่มันก็จะงามชั่วครั้งชั่วคราว นะครับ ก็บ่ว่าบ่ว่าปุ๋ยเพิ่นบ่ดีเด้ครับพี่น้อง ก็ถือว่าดีอยู่ แต่ว่าก็ จะให้งามทนทานคือพวกปุ๋ยคอกมันเป็นไปบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยคอกเราใช้มาตั้งแต่พ่อแต่แม่ นะครับ มันก็จะงาม โดนงามทนนะครับ แต่สมัยบ่ทันใช้ปุ๋ยใช้หยังเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นะครับ เพิ่นก็ใช้แบบนั้น นี่แหละครับนี่เพิ่นปรับให้ โอ้ มันดันไกลเลยครับพี่น้องพู้นนะ ดันไปไกลเพราะนามันงานยาว ใช้กำลังหลายครับพี่น้องผม พู้น ปรับไปว่ามันนางานใหญ่ งานยาวมันบ่ใหญ่แต่มันยาว นาห้าไร่มีจักงานนะครับพี่น้อง นาห้าไร่มีเจ็ดงานเอง นะครับ <laughs> ก็งานใหญ่พอสมควรอยู่ นะครับ มันยาว ด้านนี้ก็สี่งาน ด้านบนนี่ก็สามงาน ห้าไร่ครับพี่น้อง ห้าไร่ก็เจ็ดงาน นะครับ ลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ปีนี้สิได้ผลหรือบ่ได้ผลนะครับ ลองเบิ่ง ก็จั่งถ้าเบิ่งผลงานนำกันครับพี่น้อง สิออกมาในรูปแบบใดปีนี้ ส่วนปีที่ผ่านมาก็ถือว่า อ่า พอใจระดับหนึ่งครับพี่น้อง ปีนี้ก็สิมาตกแต่งใหม่ นะครับ เพื่อเพิ่นได้หลายกว่าเก่านะครับ เพราะว่าตอเฟืองนี่เราปล่อยไว้ก็มันก็บ่มีประโยชน์หยังครับพี่น้อง เพิ่นเอางัวเอาควายมาล่ามมันก็ มุ่นถิ่มซื่อๆนะครับผม มุ่นถิ่มซื่อๆบางทีคูคะนาเรานี่ก็มุ่นไปนำ นะครับ ถ้าเราไถกลบมันก็จะได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไถกลบมันก็จะลงไปอยู่ใต้ดินนี่เพิ่นเปื่อยเพิ่นเน่าลงในหั้นก็จะเป็น เป็นปุ๋ยนะครับพี่น้องเป็นปุ๋ยเป็นหมักเป็นไอ้ ปุ๋ยหมักไปเลยนะครับพี่น้องผมนี่ต่อเฟืองนี่ จะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับผม ได้ประโยชน์อีกต่อหนึ่งนะครับ โอ้พอกลางเว้นมาแดดจ้าแล้วครับพี่น้องผมช่วงเช้าบอดช่วงนี้หนาวครับ มื้อเช้านี่สิบสามองศาพี่น้อง พอสวยมากกลางเว้นมาครับพี่น้องผมออกมาหน้าปัดป้าโธ่แดดครับมื้อนี้ก็ได้แดดจ้าแดดแจ่มเลย แต่ก็บ่ฮ้อนปานใดครับพี่น้องอากาศก็พอดีพอดี นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ใส่ก้านกันตลอดครับพี่น้อง หูใจกันนะครับ รถไถเจ้าเก่าเจ้าเดิม ใช้กันมานะครับพี่น้องผม โอ้ว่าจะบ่เฮ็ดหลายก็หลายตัวละครับพี่น้องนี่ ปรับลงหลายดินี่ ปรับลงอย่างหลายเลย เดี๋ยวเพิ่นก็สิตกแต่งให้ทั้งพี่บ่ทันได้เอาลงครับพี่น้องเอาเท่านี้มาใส่ก็พอดีละ พอบางเทื่อบางที่เฮาเอาลงเลิกหลายมันก็ ดินมันก็เบิด เบิดสภาพเด้ครับพี่น้องเลิกหลายมันก็ดินมันก็ต้องเบิดสภาพต้องปรับใหม่หลายเด้ครับพี่น้องปรับสภาพดินใหม่คือเก่า นะครับเอาลงพอประมาณนี้ล่ะ คาดว่าเพิ่นคงจะแต่งตรงนี้มามาถมอีกจักหน่อยครับพี่น้องเฮ็ดเป็นหลุมลงก็จะเอาตรงนี้มาถมเพราะจุดนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ ทันได้แต่ง นะครับเอาตัวนี้ลงมากบจักหน่อยหนึ่งก็พอดีกันนะครับพี่น้อง นั่นละให้เพิ่นแต่งคู่จุดนั้นครับพี่น้องแต่งคู่ข้างหน้าจุดนั้นให้เพราะว่ามันต่ำ พี่น้องย่างไปเบิ่งทางพุ้น เดี๋ยวคู่ทั้งพี่มันต่ำกับพี่น้องนี่คู่ข้างหน้านี่คู่นี้คือกัน คู่นี้ทั้งนี้สูงครับพี่น้องผม มาทางที่ต่ำมันเป็นคู่น้อยๆครับพี่น้องโอ้ยพอวนมาเฮ็ดทีแรกบ่ทันเข้าใจเพิ่น นะครับนี่คู่นี้มันสูง ไปทางพุ่นบัดต่ำครับพี่น้องบัดหน้าตรงที่มันต่ำบัดเฮ็ดคู่ต่ำๆน้ำมันเลยบ่ถึง น้ำบ่ถึงจุดนี้เนี่ยเห็นบ่นี่มันบ่มีน้ำเนี่ยมันหญ้าขึ้นเต็มเลยครับพี่น้อง บ่ได้เข้านะครับ มาได้เข้าอยู่น้อยเดียวนี่จุดนี้นะครับนี่จุดนี้ได้เข้าอยู่ครึ่งเดียว นะครับครึ่งเดียวเองได้เข้า ที่ได้ห่วงเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับพี่น้องได้อยู่แค่นี้นะครับนี่ ส่วนข้างนี่ครึ่งหนึ่งบ่ได้เลยครับพี่น้องผมนี่เสียไปเลย เท่ากับเสียงานหนึ่งนะครับพี่น้องเป็นงานมันงานใหญ่ก็ได้ครึ่งเดียวก็เท่ากับงานน้อยๆที่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ไขใหม่นะครับ นี่ต้องปรับใหม่นี่คู่ทั้งนี้มันต่ำ ยกขึ้นนะครับผมยกขึ้น คุณถ้าคุณเพิ่นกำลังแต่งอยู่ เอาต้องมาปรับเกียร์ใหม่เด้อครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสูบขึ้นให้เฮาก็ต้องเพิ่นดันขึ้นให้เฮาก็ต้องมา มาจอบมาแต่งใหม่คือเก่านะครับ ที่ละคู่นี้มันต่ำครับพี่น้องมึงที่ละ พอน้ำมาก็ล้นออกเบิดพี่น้องก็แถวนี้ พอน้ำมาก็ล้นออกเบิด เพราะฉะนั้นเพิ่นให้เพิ่นยกขึ้นให้จักหน่อย จุดนี้เนี่ยยกขึ้นคือขั้นนั่นล่ะ ที่เป็นขั้นแดน นี่ท่านี้มันได้เข่าครับพี่น้องว่าท่านี้มันต่ำ ลงเสมอแล้วบัดนี้ เสมอแล้ว นี่เห็นพี่น้องเห็นว่าทางนี้เป็นหลุมเลยถ้าคุณสูงเร็วๆเลย ใส่เพิ่นดันมาใส่นี่นี่ดันมาใส่คู่ข้างนางนี่ นะครับดันมาใส่คู่นี่ คือกันกับอันนี้แหละครับพี่น้องเฮ็ดอยู่สองงานนะครับปีนี้สิแต่งแค่สองงานเท่านี้แหละ แต่งไปปีละนิดละหน่อย นะครับ พอกำลังเฮาบ่พอครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหลายก็ใช้ทุนหลาย ปีต่อไปก็จังแก้ใหม่ครับพี่น้องถ้าเฮ็ดไหวถ้าเฮ็ดบ่ไหวก็จังว่ากันใหม่ครับพี่น้องปีนี้พอเฮ็ดได้ก็แก้ไขส่ำนี้ซะก่อน ถ้าปีต่อไปกำลังบ่ไหวก็จังว่ากันใหม่ครับพี่น้องผม เอาเท่าที่กำลังเจ้าของมีนะครับพี่น้อง สูงแล้วบัดนี้ ให้น้ำเพิ่นล้นขึ้นไปทางพุ่นครับพี่น้องบัดนี้ นี่ละสามงานนี่ เพิ่นจะสูงอยู่ทั้งพุ่นเบิดครับพี่น้องผมหน้าเพิ่นก็เอียงมาทั้งพี่ล่ะ เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดใหม่แก้ไขใหม่ นี่ยกขึ้นแล้วครับพี่น้องบัดต้องเอาจอบมาปรับอีกทีหนึ่ง ปรับแต่งใหม่ นะครับ มื้อนี้งดในหัวในสวนครับพี่น้องมื้อนี้ออกมาหน้าพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตรงไร่ตรงนาบ้างบ่ได้พ้อกันโดนครับพี่น้อง อยู่นาก็ได้มื้อนี้ออกมา แต่งหน้าบ้างบัดนี้พ้อกันอยู่หัวอยู่สวน จังซี่ล่ะชีวิตพ่ออุบลก็ได้ พ้อกันอยู่สวนแหน่อยู่นาแหน่จังซี่ล่ะหน้าเฮ็ดนาก็อยู่นาซะส่วนใหญ่ สวนก็จะน้อย พอตอนนี้ก็นาบ่ได้เฮ็ดก็ต้องไปเฮ็ดสวนนะครับผม จังซี่ล่ะวนไปเวียนมาซ้ำล่ะเป็นชีวิตประจำวันนะครับพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ กสิลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนครับผมเดี๋ยวจะพ้อกันใหม่นะครับผม จังมาเบิ่งผลงานอีกที่หนึ่งครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวลาพี่น้องสุขุทุกคนไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้โชคดีสุขุทุกคนครับผมไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับผม